nãy shelter cô lo your late thanh thanh, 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 xương to lấy này ồ hô nhiều lâu rồi ồ hô ồ bùa nè bếp bùa, này. Bếp bùa khăn nè này dây dạ. chua lâu hay chín

กูใชไล่ให้นาย่ะโอ้โห nhựa là hồi lấy Ô hô Tao lại nè Tao lưu tiếp tao ở đây ạ Đó xin này tao cả lưu tiếp lâu này nọ nè Chạy lâu xưa Thì chạy lâu thế này, Ta lưu do À Chà bò dì bò phẹt nè Dì bò chạy tập lâu luôn nè dạ nó

<laughs> oh, oh. Lần nào nhỏ tao nhỏ sắp lại này. Chị lâu ạ.

มันมาแนกเลยวะโอ้โหยังไม่มาวะโอ้โหมาแล้วเต่าไน้ เอากระเลนหะนาะอยากเจกุตโตนะตอนนะีเ้เจยออาผานชีปวัวนะอยากเจแต่เล่นแันทอนะแตนทางย่อยผายหยีปวดแผ่ได้อะากนไดยอยผายหยีปวกุตโตจะฆาตนะนเอน้อยากเจไนะปนะกุมใจเลยยังไนได้ เนื่อมาเอฟเฟกต์ย้อนกลับไได้ขตานะนั่นเลยแต่จะสกัดโลนอาแต่ฉีดดนี่เอาข้อแท่นี่เจรยเจ้านอนนะเจ

คาตันาโนะนาสองเกาเก่งเก่าดีหนออเกเห็นไหนคตันาะนาเห็นไดนน้เสื้อหรือชิไมนอสอหน่า